เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เรามารีวิว Kawasaki Z250 ปี 2018.19 กันนะครับ คันนี้มีของแต่งมาให้พอประมาณเลย สวยๆเลยฮะคันนี้ เครื่องเดิมๆนะครับ จากโรงงานนะครับ ขับนิ่งๆเลยฮะ สบายๆ ท่อเป็นท่อแต่ง Akrapovic นะครับผม มีกันล้มมาให้นะฮะ กาดหม้อน้ำเป็นกาดหม้อน้ำแต่งตรงรุ่นแน่นอนครับผม สวยมากครับคันนี้ กระจกเป็นกระจกติดปลายแฮนด์นะครับผม เครื่องกริบๆเลยฮะ สะอาดมากนะครับผม คันนี้อาจจะมีร่องรอยการใช้งานเพียงเล็กน้อยนะครับ ตามสภาพสินค้ามือสองเลย ร้านเรา service ครบให้หมดแล้วนะครับผม เอาไปพร้อมขับหล่อๆเลยครับ ดอกยางหน้าหลังแน่นๆเลยฮะ สวยมากครับคันนี้ ท้ายสั้นเป็นท้ายสั้นแต่งมาให้แล้วนะครับผม เป็นไฟเลี้ยวแต่งมาให้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันเลยดีกว่า เลขไมล์จะอยู่ที่ 36,000 โลเท่านั้นเองนะครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงเพราะๆกันเลย ท่อเสียงนุ่มๆเลยนะครับ ไม่ได้ดุมากนะฮะ เสียงนุ่มๆเลยนะครับท่อ คันนี้นะครับ Kawasaki Z250 ปี 2018.19 นะครับ ขอเปิดเสนอขายอยู่ที่ 59,900 บาทครับผม มีเล่มพร้อมเอกสารครบนะครับ สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับผมคันนี้ ใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อ LINE แอดและเบอร์โทรทางด้านบนได้เลย